หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนั้น เหล่าชาติมหาอำนาจใหม่ในตอนนั้น อันประกอบไปด้วย สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างแข่งขันกันในทุกๆด้าน และอีกหนึ่งสมรภูมิสำคัญในศึกตัวแทนของทั้งสองฝ่ายนั้น ก็ไม่ได้จำกัดแค่การสู้รบสงครามบนพื้นโลกเท่านั้น แต่บนฟากฟ้าที่เป็นอวกาศอันแสนมืดมิดก็เป็นอีกหนึ่งการต่อสู้สำคัญของทั้งสองมหาอำนาจอีกด้วย หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสัมพันธมิตร ทางด้านมหาอำนาจใหม่ อย่างสหรัฐอเมริกาได้นำตัวของวอนบราวน์ วิศวกรผู้สร้างจรวด วี สอง อันสร้างชื่อให้แก่เขาในตอนที่ยังทำงานให้กับนาซีเยอรมัน ไปร่วมทำโครงการพัฒนาจรวดให้อเมริกา ซึ่งการได้ตัวของวอนบราวน์ไปนั้นเป็นเหมือนกับการส่งเสริมตัววอนบราวน์ให้สามารถพัฒนาจรวดต่อให้สำเร็จ และส่งอเมริกาให้นั่งแท่นเป็นมหาอำนาจทางด้านวิศวกรรมอวกาศอีกด้วย การที่ได้สหรัฐได้ตัวของวอนบราวน์ไป ทำให้อำนาจในการสร้างเทคโนโลยีด้านจรวดจะไปผูกขาดอยู่กับอเมริกา สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้โซเวียต ในฐานะคู่สงครามของสงครามเย็นยอมไม่ได้ และพยายามไปหาตัวคนที่จะสามารถมาพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศแข่งกับทางฝ่ายสหรัฐได้ ผลก็คือทางโซเวียตได้นำตัวเซอร์เกย์คาราลอฟ ชายที่โดนจับในข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหภาพโซเวียตมากกว่า หก ปี แต่ด้วยความสามารถของเขาทำให้เขาถูกปล่อยตัวออกมาชั่วคราว เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของโซเวียต ให้พัฒนาพร้อมกับอเมริกาได้ แม้คนที่ได้ตัววอนบราวน์ไปจะเป็นอเมริกา ซึ่งน่าจะเป็นฝ่ายที่ทันสมัยกว่า แต่อย่างไรก็ตามด้วยการล้มลุกคลุกคลานของคาราลอฟ ผลคือฝ่ายโซเวียตเป็นฝ่ายที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าฝ่ายของสหรัฐอย่างมาก ซึ่งผลนั้นได้แสดงออกมาอย่างประจักษ์ต่อคนทั่วโลก จากการที่สปุตนิกหนึ่งที่เป็นของโซเวียตได้ขึ้นสู่อวกาศจนกลายเป็นดาวเทียมดวงแรกของโลก แซงหน้าอเมริกาที่กำลังรีบพัฒนาดาวเทียม Explorer อยู่ ซึ่งการที่ดาวเทียมสปุตนิกหนึ่งถูกส่งไปยังอวกาศนั้นเป็นสิ่งที่แสดงถึงจุดเริ่มต้นของยุคสมัยแห่งอวกาศ และวิกฤตความขัดแย้งด้านอวกาศเช่นเดียวกัน ซึ่งการที่ดาวเทียมสปุตนิกหนึ่งถูกส่งขึ้นไปโคจรบนอวกาศนั้น ได้สร้างความตื่นตัวให้กับอเมริกาเป็นอย่างมาก เพราะอเมริกากำลังเสียเปรียบด้านอวกาศเนื่องจากโซเวียตนำไปก่อนแล้วหนึ่งก้าว ส่งผลให้ทางอเมริกาต้องรีบทำทุกวิถีทางเพื่อชิงความเป็นผู้นำกลับคืนมา อาทิเช่น การก่อตั้งองค์กรนาซาในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยห้าสิบแปด โดยประธานาธิบดีสหรัฐดไวท์ ดี ไอเซนฮาว เพื่อไม่ให้เป็นการล้าหลังโซเวียตไปมากกว่านี้ พร้อมกับการเริ่มต้นโปรเจกต์เมอร์คิวรีด้วย สหรัฐเริ่มโปรยงบใส่หน่วยงานที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้น หลังเมื่อก่อนจะให้ความสำคัญแก่การทหาร แต่ในขณะที่เป็นต่อทางด้านเทคโนโลยี การเพิ่มงบให้กับหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์ จึงเป็นสิ่งจำเป็น เช่น มูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็น เอส เอฟ ได้ถูกเพิ่มงบเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนจะมาปรับเพิ่มเป็น ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สหรัฐเพิ่มหลักสูตรด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ใหม่ ในการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เด็กสนใจประดิษฐ์ทดลองด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้น จะเห็นได้ชัดเลยว่าการที่โซเวียตส่งสปุตนิกหนึ่งขึ้นไปสู่อวกาศ ได้นำทางไปสู่การเปิดโลกทางด้านวิทยาศาสตร์ และการสู้รบกันด้วยเทคโนโลยี ว่าใครจะทำสำเร็จมากกว่ากัน อย่างสหรัฐที่ไม่อยากให้โซเวียตอยู่เหนือกว่าตน ก็ทำทุกวิถีทางในการพัฒนาเทคโนโลยีของตนจนเหนือกว่าในตอนสุดท้ายได้ เมื่อยานอพอลโล สิบเอ็ด ลงจอดบนดวงจันทร์ และนีลอาร์มสตรองกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่เหยียบบนดวงจันทร์ ก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของวิกฤตการณ์อวกาศที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ